บางวันก็ท้อบางวันก็เสียใจวันบ,บางวันก็แทบจะไม่อยากไม่ไม่อยากต่อสู้กับความไม่ดีแต่ก็เป็นของธรรมดาเราก็ต้องรู้ว่ากําลังใจเนี่ยไม่ใช่มาจากเวลาเราแข็งแรงที่สุดกําลังใจหรือความมั่นใจมาจากสิ่งที่้รบการอบรมหรือความเชื่อที่ถูกต้องเวลาท้อก็ต้องเอาเหตุผลขึ้นมาพิจารณา เอาอุดมการณ์ขึ้นมาพิจารณาแล้วก็ทาต่อไปไม่มีใครไม่ท้อแต่จะให้ความทอนั้นมาเป็นมารดึงเราลงไปได้มันต้องท้อมันต้องเบื่อมันต้องเครียดมันต้องเสียใจของธรรมดาแต่เมื่อมีอุดมการณ์หรือมีความรู้ในสิ่งที่ถูกต้องความรู้แจ่มแจ้งในความจริงความรู้และสำนึกในหน้าที่เราก็